พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดการฝึกโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำอำเภอแม่สอดรุ่นที่สองค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้รับการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำอำเภอแม่สอดรุ่นที่สองโดยมีนายวิรัตแดงเถินนักทัณฑวิทยาชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งทางดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมเป็นเกียรติพร้อมหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอดที่เรือนจำอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้มีการฝึกโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำอำเภอแม่สอดซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคกขุดหนองทำนาเพื่อสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ แบ่งพื้นที่ขนาดเล็กโดยสามารถดำเนินการได้ในทุกเรื่องและมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิดการฝึกวินัยการลงมือปฏิบัติตลอดจนการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริงเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อนเมื่อพ้นโทษออกไปภายนอกการฝึกโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำอำเภอแม่สอดมีผู้เข้ารับการฝึกเป็นผู้ต้องขังที่เป็นคนไทยหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนและชาวต่างชาติหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนรวมทั้งสิ้นสามร้อยคนเปิดปฏิบัติการฝึกอบรมเป็นเวลาสิบสี่วันระยะเวลาสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามในการฝึก เป็นสามขั้นตอนคือขั้นตอนที่หนึ่งการอบรมพึ่งตนเองด้วยทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงขั้นตอนที่สองการแปลงทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติประกอบด้วยการออกแบบแนวคิดการบริหารจัดการพื้นที่ขนาดเล็กการประยุกต์ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้านปั้นโคกขุดหนองทำนาตามภูมิสังคมลงบนกระดาษการสร้างพื้นที่จำลองและการวางแผนปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเพื่อพออยู่พอกินพอร่มเย็นการปฏิบัติในพื้นที่จึงมีขนาด หนึ่งงานหรือ สี่ร้อยสิบสอง ตารางเมตร สาม ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้านปั้นโคกขุดหนองทำนา ตามภูมิสังคม ซึ่งทำให้สามารถพึ่งพาตนเองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ สามารถช่วยเหลือประชาชนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้ หลังจากนี้แล้วผู้ต้องขังที่จะได้รับการลดโทษในโอกาสต่อไป จะต้องไปดำเนินการในพื้นที่ตามภูมิลำเนาของตนเองนั้น เป็นการศึกษาพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
หนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ข้าพเจ้า จะตั้งใจฝึกอบรม เพื่อนำความรู้ไปใช้ประโยชน์หลังพ้นโทษ สาม ข้าพเจ้า จะไม่กระทำผิดกฎหมาย จะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และจะเป็นกำลัง ในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ ข้าพเจ้า จะกลับตัว เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติ